เสร็จแล้วกับสูตรนมข้าวญี่ปุ่นสำหรับคนที่มีปัญหาผิวกายหยาบกร้าน อยากจะกลับมาขาวใสและคนที่มีฝ้ากระจุดดำหลุมสิวเยอะ อยากจะหลุมสิวตื้น หน้าใส ดูเด็กดูอ่อนกว่าวัย เท่านี้ค่ะกับสูตรนี้ง่ายๆ ทำง่ายใช้และเห็นผลจริงทำกันเลยค่ะ
และวัตถุดิบที่เราจะใช้สำหรับสูตรนี้วันนี้ค่ะ ได้แก่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าประมาณหนึ่งแก้ว นมจืด จะใช้นมรสอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน มนมีนมโรงเรียน มนก็ใช้นมโรงเรียนหนึ่งกล่องค่ะ เน้นว่าเป็นนมจืดนะคะ ข้าว ข้าวสารซึ่งจะเป็นข้าวสารเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวดำ ข้าวลืมผัว ข้าวก่ำได้หมดขอแค่เป็นข้าวสาร เราจะอาศัยวิตามินดีๆในข้าวนะคะ เพื่อใช้และช่วยบำรุงหน้า ทำให้หน้าเราเด็กและอ่อนเยาว์ ส่วนตัวนี้ บ้านไหนมีก็ใช้ บ้านไหนไม่มีก็ไม่ใช้ ไม่ว่ากันค่ะ จะใช้วิตซีเซรั่มตัวอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าใช้วิตซีเซรั่มร่วมด้วยกับสูตรนี้ จะทำให้หน้าเราดีขึ้น หน้าที่มีปัญหาฝ้ากระจะ เปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้ข้าวสาร ที่เราเตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ สามช้อนโต๊ะถึงสี่ช้อนโต๊ะใช้คำว่าประมาณได้เลยค่ะ หลังจากนี้เราก็นำข้าวไปล้างให้สะอาด และมนก็ทำการล้างจนสะอาดแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำ เติมนมลงไปนี่ เติมนมลงไปในข้าวเลยค่ะ ปริมาณหนึ่งกล่อง เติมลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องปั่นก็ได้นะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งหน้าและตัว หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าถ้าไม่มีเครื่องปั่นอยากจะทำสูตรนมข้าวทำยังไง ทำแบบนี้เลย แล้วก็เติมน้ำหนึ่งแก้วลงไปเลยค่ะ เราก็ได้ส่วนผสมที่เรียบร้อยนำไปตั้งไฟอ่อนๆ และมนก็ทำการตั้งไฟอ่อนๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ระยะเวลาผ่านมาประมาณสองนาที น้ำเริ่มเดือดค่ะ คนเรื่อยๆมนแนะนำว่าคนเรื่อยๆค่ะ คนไปจนกว่าข้าวที่เราใส่ไปข้าวสารที่เราใส่ไปนี่นะคะ มีความอืดเหมือนเราต้มข้าวเลย เราจะต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาที คนไปเรื่อยๆนะคะระหว่างที่คนเราจะเห็นว่านมของเราเริ่มข้นขึ้น มีความหอมขึ้น วิตามินดีๆในข้าวก็จะละลายมาอยู่ในนม และเดี๋ยวมาดูกันค่ะ และเมื่อปิดไฟพักนี่จนอุ่นๆนะคะ เราก็จะแนะนำสองวิธีสำหรับ บ้านไหนที่ไม่มีเครื่องปั่น ก็ใช้วิธีการกรองแยกน้ำและเนื้อได้เลยค่ะ เราก็จะแนะนำสองส่วนเลยนะคะ ทำการกรองแบบนี้เลยค่ะ ได้สูตรนมข้าวสำหรับหน้าและผิวแล้วค่ะสำหรับบ้านไม่มีเครื่องปั่น แต่ถ้าบ้านไหนมีเครื่องปั่นแนะนำแบบนี้เลยค่ะ ใช้นมกับข้าวผสมลงไปในโถค่ะ และทำการปั่นที่เห็นก็เป็นสูตรนมข้าวซึ่งใช้สำหรับผิวหน้าเพื่อให้หน้าดูอ่อนเยาว์ดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
และ
และใครที่มีปัญหาฝ้ากระมีปัญหาดำแดดดำกร้านมีปัญหาสิว มนบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้แล้วดีจริงๆ ถ้วยนี้คือแบบบ้านไหนที่ไม่มีเครื่องปั่นค่ะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย และส่วนบ้านไหนที่มีเครื่องปั่นค่ะ ปั่นข้าวรวมกับนมแบบเมื่อกี้นี้นะคะก็จะดูข้นๆนิดนึงได้เป็นครีมบำรุงได้เป็นมาร์กหน้านี่ได้เป็นเนื้อครีมสำหรับบำรุงค่ะ และนี่คือส่วนข้าวกับนมที่มนแยกออกมาจากส่วนที่เราปั่นรวมกัน เราจะใช้ส่วนนี้ไม่ทิ้งนะคะ มนแนะนำให้ใช้ส่วนนี้ในการขัดผิว ซึ่งทั้งสองสูตรนี้ไม่ได้เหมาะแค่ผิวหน้าอย่างเดียวผิวกายก็ใช้ได้ มันเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับบางคนและสามารถเลือกใช้ได้เลยค่ะ บางคนชอบและสะดวกแบบที่ไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้แบบนี้ ส่วนใครที่มีเครื่องปั่นทำแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ขึ้นอยู่ความสะดวกเลยค่ะ และเวลาการใช้มนแนะนำให้ใช้ร่วมกับวิตซีอย่างที่มนแนะนำบ้านไหนมีวิตามินอี บ้านไหนมีน้ำมันมะพร้าว มีน้ำมันมะกอกใช้ได้หมดเลย วิธีการใช้พอเราจะใช้แบ่ง แบ่งใช้ใช้หยดลงเลยค่ะ กับส่วนที่เราจะใช้ ปริมาณพอเหมาะ มันจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า หยดคนให้เข้ากันค่ะ และพักทิ้งไว้สักครู่ ส่วนนี้ทำเสร็จแล้วสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ใส่กล่องปิดฝานะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ถ้วยแบบนี้เราแช่เลย เพราะเมื่อโดนอากาศครีมนมข้าวแบบนี้จะนี่นะคะ มีเกิดเกิดอาการแห้ง ฉะนั้นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะมนได้ใช้ร่วมกับสำลีค่ะ หลังล้างหน้า หลังล้างหน้าสะอาด หรือใครจะใช้เช็ดเครื่องสำอางก็ได้นะคะ ใช้ไปเลย ใช้ลงไปเลย อันนี้หน้ามนก็คือใช้เครื่องสำอางอยู่นะคะ ฉะนั้นมนก็จะใช้แบบเป็นตัวนี่โทนเนอร์เช็ดหน้าไปเลยค่ะ เช็ดไปเลย แล้วเราก็นี่เครื่องสำอางของมนก็จะหลุดออกมานี่นะคะ สังเกตได้ หลังล้างหน้าเครื่องสำอางของมนออกมาแล้ว สามารถที่จะทำได้เลยค่ะมนบอกเลยนะว่าสูตรนี้ดีจริงค่ะ หลังจากที่เราเช็ดเครื่องสำอางออกไปบางส่วนแล้ว เราก็ทำการพอกได้เลย เช็ดนวดแล้วก็หมักทิ้งไว้ได้เลย วิธีการทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มือลงนวดได้เลย อันนี้เมื่อกี้หน้าตอนแรกมนมีเครื่องสำอางนะคะ มนใช้เป็น คลีนซิ่ง ไปแล้ว เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ใช้เป็นนี่ครีมบำรุงแล้วค่ะ ล้างเลยขัดได้เลยค่ะ แนะนำใช้วิธีการนวดให้เกิดประโยชน์กับผิวหน้าด้วย นวดประมาณ สามถึงห้า นาที ถ้าใครที่มีเวลาสามารถที่จะหมักทิ้งไว้ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงเลย การหมักมาร์คเพื่อเป็นมาร์คค่ะจะช่วยทำให้หน้าเราชุ่มชื้น มีความนิ่มนุ่มนวลหน้าเด็ก มันบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้ดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าได้ปกติเลย แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าหลังล้างกันค่ะ แล้วมนก็ทำการล้างหน้าหลังจากที่หมักครีมนมข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มนบอกเลยว่าสูตรนี้ดีจริงช่วยทำให้หน้าขาวใส หน้าเด็กลงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ไม่ได้ใช้เฉพาะผิวหน้าเท่านั้น สามารถใช้ร่วมกับผิวกายได้ค่ะ